สวัสดีครับ ช่างแล็กนะครับ คลิปนี้มีอินเวอร์เตอร์ Hybrid Off Grid ตัวใหม่ล่าสุดจากทางค่าย SOLARENERGY มาแนะนำให้รู้จักกัน ตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ Hybrid Off Grid ขนาด สี่สิบแปด โวลต์ หก กิโลวัตต์ หรือว่า หกพัน วัตต์นะครับ รุ่นนี้สามารถขนานเครื่องได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูสเปคเครื่องกันก่อน เดี๋ยวค่อยไปดูว่าในกล่องเขามีแถมอะไรมาบ้างนะครับ โอเค ทีนี้มาดูสเปคเครื่องกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น Sunlight หกพัน เอส คิว นะครับ ตัวนี้ อ่า พี วี Port นะครับ หนึ่งร้อย ถึง ห้าร้อย โวลต์ วี โอ ซี นะ นี่เขาจะเขียนไว้อยู่ว่า Input Voltage นะครับ Max Input Voltage ห้าร้อย โวลต์ นะครับ ซึ่งที่จริงเราแนะนำให้ต่อประมาณ หกถึงเก้า แผงอนุกรมนะครับ แรงดันที่แนะนำใช้งานก็ราวๆ สามร้อย ต้นๆ จนถึง สี่ร้อย นิดๆ นะครับ กำลังดีเลยนะครับ ตัวนี้เป็น สอง เอ็ม พี พี ที เขาจะเขียนกระแสแยกแบบนี้นะครับ Max Input Current สิบแปด แอมป์ คูณ สอง แบบนี้ Short Circuit Current นะครับ ยี่สิบสอง แอมป์ นะครับ Short Circuit Current ตรงนี้หมายความว่าถ้าในกรณีที่ เอ็ม พี พี ที มันช็อตนะครับ กระแสที่รองรับสูงสุดก็คือ ยี่สิบสอง แอมป์ อันนี้ไว้ให้เราคำนวณในส่วนของฟิวส์ฝั่งแผงนั่นเองนะครับ มาสู่ในส่วนของ Battery นะครับ ตัวนี้ก็เป็นระบบ สี่สิบแปด โวลต์ทั่วไปนะครับ สี่สิบสอง จนถึง ห้าสิบแปด โวลต์ ดี ซี นะครับ ซึ่งเราก็ปรับเกินได้นิดหน่อยเวลาตั้งชาร์จแบตนะครับ Max Charge Current นะครับ หนึ่งร้อย แอมป์ Max Discharge Current หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์ นี่ เอ ซี Input Output นะครับ ก็ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ทั่วไปนะครับ Max Output Current ยี่สิบเจ็ด แอมป์ที่เหลือรายละเอียดทั่วไปก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็เป็นเครื่อง Hybrid Off Grid ตระกูล หก กิโลวัตต์ทั่วไป แต่ตัวบอร์ดเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาแกะดูไส้ในอีกทีนึงว่าเขาใช้บอร์ดรุ่นไหนนะครับ บอกได้เลยว่าไม่เหมือนตัวอื่น ไม่เหมือนตระกูลฟ้าขาว ตัวนี้เป็นบอร์ดของเขาเองเลยนะครับ โอเค ทีนี้มาดูในส่วนของหน้าตาของเครื่องนะครับ ก็จะมีโลโก้ของ SOLARENERGY แบบนี้นะครับ หน้าจอที่เราคุ้นเคยก็คล้ายๆตระกูล Hybrid Off Grid ตระกูลฟ้าขาวทั่วไปนะครับ แต่ยังไม่รู้นะครับว่า interface ด้านในจะเป็นยังไง เดี๋ยวทดสอบต่อระบบแล้วเรามาดูกันอีกทีว่าหน้าจอจะเป็นยังไงนะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆนะครับ ช่องตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของอ่าจุดสายเข้าของ Battery นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น อาร์ เอส สี่แปดห้า แล้วก็พอร์ตลิงก์ต่างๆ ไว้ในการเชื่อมต่อ บี เอ็ม เอส นะครับ หรือว่า parallel เครื่องในตอนที่เราจะขนานเครื่องนะครับ ตัวนี้มี Wi-Fi ในตัว นี่ ตรงนี้เขาจะมีจุดต่อเสา Wi-Fi ให้นะครับ เขาจะแถมตัวเสาของ Wi-Fi มาให้ด้วยในชุด เราไม่ต้องซื้ออะไรแยกเลยนะครับ รวมถึงสายพวกนี้ด้วยนะ ต่อมานะครับ เป็นจุดสายเข้าของฝั่งทีวีนะครับอันนี้ก็ฝั่งกิจหรือว่าฝั่งการไฟฟ้า อันนี้ฝั่งโหลดที่เราจะเอาไปใช้งานนั่นเองนะครับ ตรงนี้เป็น เอ ซี Field ฝั่ง เอ ซี Input หรือว่าฝั่งกิจนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะแกะดูจุดต่อสายว่าเป็นยังไงนะ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะแกะดูว่าจุดต่อสายเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูของแถมที่มากับชุดกันว่ามีอะไรบ้างนะครับอ่าเขาก็จะใส่ถุงมาแบบนี้เลยชุดแรกก็จะเป็นนี่มีประแจตัวเล็กมาให้ด้วยนะครับไม่รู้เอาไว้ขันอะไร อ่าก็น่าจะขันจุดต่อในเครื่องนะครับแล้วก็มีพุกมาสองตัวนะครับ อ่าถุงต่อมานะครับหางปลาสองตัวสามอ่าหางปลาเล็กสองหางปลาใหญ่หนึ่งอ่ามีระดับน้ำมาให้ด้วยนี่เพิ่งเห็นนะ อ่ามีระดับน้ำในการติดตั้งเครื่องมาให้ด้วยแล้วก็มีนี่เสา Wi-Fi อย่างที่บอกนะครับมี cable tie มาให้ประมาณสิบเส้นนะโอเคถุงต่อมานะครับ เป็นเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิของแบตเตอรี่โดยปกติแล้วเราก็จะเอาเซ็นเซอร์ตัวนี้ไปจับอุณหภูมิที่แบตเตอรี่ไว้นะครับไว้แจ้ง alarm หากเกิดอุณหภูมิสูงไว้ตัดการชาร์จด้วยอะไรประมาณนั้นนะ ตัวต่อมานะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเพจยึดเครื่องนะครับก็น่าจะยึดเข้าด้านบนแล้วก็แขวนเข้ากับผนังอีกทีหนึ่งนะในกล่องนะครับสิ่งสุดท้ายที่แถมมาก็คือตัวนี้ นี่นะครับเป็นสายลิงก์ต่างๆนี่ให้มาครบเลยเห็นไหม หนึ่ง สอง สามนะครับสามชุด นะครับก็น่าจะเอาไว้ในการสื่อสารแล้วก็การ parallel เครื่องการขนานเครื่องนั่นเองนะครับโอเคในกล่องก็จะมีประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูเครื่องกันว่าจุดต่อต่างๆเป็นยังไงนะครับโอเคทีนี้เรามาดูในส่วนของจุดต่อด้านในว่าเป็นยังไงกันนะครับเริ่มตั้งแต่จุดแรกนะครับนี่จุดต่อแบตเตอรี่นะครับ ก็ ก็ค่อนข้างถือว่าเล็กไปหน่อยนะครับแต่ว่าเนื่องด้วยตัวนี้เป็นกำลังวัตต์ขนาดหกกิโลวัตต์ก็ไม่ได้ถือว่ากินกระแสสูงมากนักนะครับ จุดต่อแบบนี้เห็นเล็กๆอย่างนี้สามารถรองรับกระแสเป็นร้อยแอมป์ได้สบายๆนะครับขอแค่เราเข้าหางปลาให้ถูกวิธีนะหางปลาที่เหมาะสมก็จะเป็นลักษณะเป็นก้านไม้ขีดหรือว่า คอร์ดเอ็นหรือว่าเป็นหางปลาหางกระรอกนะครับเราเข้าสาย ใหญ่ๆแล้วก็มันจะบีบเป็นหางปลาเล็กๆก็ ยัดเข้าไปแล้วก็ขันน็อตยึดได้เลยนะครับ จุดต่อแบตเป็นแบบนี้นะจุดต่อมานะครับเป็นจุดต่อฝั่ง พี วี หรือว่าฝั่งแผงนะครับใช้ลักษณะเป็นแคมยึดแบบนี้นี่เงี้ยขึ้นแบบนี้เสียบสายเข้าแล้วก็ปิดนะครับลักษณะขั้ว พี วี แบบนี้นะครับไม่ได้เป็นขั้วที่แปลกใหม่นะตัวนี้บางคนอาจจะถือว่ามันเล็กๆใช้งานไม่สะดวกแต่ที่จริงเครื่องตระกูลเครื่องใหญ่ๆ สิบ เค สิบห้า เค อย่างเงี้ยเขาจะใช้ลักษณะพอร์ต พี วี แบบนี้กันหมดแล้วนะครับเราก็เข้าคอร์ด N เข้ากับสายแผงเนี่ยเบอร์สี่หรือเบอร์หกแล้วก็ยัดเข้าแล้วก็ หนีบยึดแบบนี้ได้เลยนะครับซึ่งแน่นหนานะครับรองรับกระแสได้นะครับเครื่องรุ่นใหญ่ๆก็ใช้แบบนี้เหมือนกันนะจุดต่อมาฝั่ง in out ฝั่งกิจการไฟฟ้านะครับแล้วก็โหลด output ก็จะเป็นลักษณะขั้วขันน็อตแบบนี้ใช้หกเหลี่ยมยึดนะครับก็เป็นการยึดลักษณะใช้คอร์ดเอ็นเหมือนกันหรือว่าใช้หางปลาหางกระรอกนะครับเข้าแล้วก็ยัดเข้าไปแล้วก็ขันหกเหลี่ยมยึดนะครับก็ถือว่าแน่นหนานะครับนี่นะรองรับกระแสได้สบายนะครับแต่เวลาต่ออย่างเงี้ยควรที่จะมั่นใจว่าปิดระบบซะก่อนนะเพราะว่า พวกนี้เป็นโลหะทั้งหมดนะครับนะเวลาเราใช้หกเหลี่ยมขันเนี่ยก็ระมัดระวังด้วยควรปิดระบบทั้งหมดก่อนที่จะต่อสายนะครับก็ต่อสายให้ครบทุกอย่างค่อยเปิดออนระบบนะครับโอเคในส่วนของจุดต่อก็จะมีประมาณนี้เดี๋ยวเรามาแกะดูไส้ในกันว่าตัวบอร์ดเป็นยังไงนะครับ อ่ะทีนี้นะครับก่อนที่จะไปทดสอบใช้งานจริงกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาแกะดูไส้ในก่อนว่าตัวบอร์ดเป็นยังไงน่าใช้ไหมอะไรที่ใส่มาเป็นยังไงก็จะรีวิวแบบตรงๆนะครับแบบไม่อวยแบบไม่เกรงใจกันเลยนะครับอันไหนว่าดีอ่าก็ว่าดีอันไหนที่ควรปรับปรุงก็ควรปรับปรุงนะครับโอเคเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ อ่าธรรมดาช่องเราเวลารีวิวสินค้าก็จะพยายามแกะให้ดูไส้ในด้วยนะครับเริ่มไปตั้งแต่ข้างเบื้องต้นกันเลยนะครับแกะออกมามีแผ่นอีพ็อกซี่หนาตึ๊บเลยกั้นไว้แบบนี้ยึดไว้แบบนี้แน่นหนามากอันนี้เป็นรุ่นแรกเลยที่เจอแบบนี้นะครับยังไม่มีอินเวอร์เตอร์ค่ายไหนเลยที่ทำกรอบอีพ็อกซี่อ่ายึดแน่นมาแบบนี้เต็มบอร์ดไปหมดเต็มเครื่องไปหมดเลยนะครับอันนี้เป็นรุ่นแรกที่เจอนะ อ่าก็ไม่ก้องแก๊งด้วยนะอีพ็อกซี่หนาตึ๊บเลยอย่างน้อยก็น่าจะสามมิลนะครับนี่นะ แผ่นหนาตึ๊บเลยนะครับอ่าเดี๋ยวค่อยว่ากันในส่วนของเรื่องบอร์ดต้องรื้อแผ่นอีพ็อกซี่ออกก่อนนะครับมาดูอ่าด้านหน้ากันก่อนนะครับจุดต่อพัดลมนะครับนี่เป็นสายอ่า socket jack แบบนี้นะครับอ่าแล้วก็เชื่อมลงเมนบอร์ดเลย ก็จุดเนี้ยนะครับไม่แน่ใจว่าทำไมเขาไม่เสียบลงบอร์ดเลยเป็นซ็อกเก็ตที่บอร์ดเลยนะครับก็ลักษณะการออกแบบเนี่ยคล้ายๆกับอุปกรณ์เซิร์ฟเวอร์เลยเวลาเปลี่ยนพัดลมเนี่ยก็ถอดแจ็คตรงนี้เปลี่ยนได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปเสียบที่บอร์ดนะครับก็อันนี้ก็ก็ไม่คอมเมนต์แล้วกันนะครับมัน มันก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่แตกจากแตกต่างจากเครื่องทั่วไปนะครับก็ไม่ได้มีประเด็นสาระสำคัญอะไรนะครับ โอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูด้านในของบอร์ดกันว่าเป็นยังไงนะครับตอนนี้ผมก็แกะแผ่น อีพ็อกซี่ ออกไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เรามาดูบอร์ดด้านในกันว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวให้ดูคร่าวๆไปก่อนนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ค่อนข้างแตกต่างจากบอร์ดรุ่นอื่นโดยสิ้นเชิงนะครับ ก็เพราะว่าตัวเนี้ยเป็นบอร์ดอีกซีรีส์หนึ่งเลยที่เรายังไม่เคยพบเคยเห็นมาในตลาดเมืองไทยนะครับ ในส่วนตัวนะ แต่อาจจะที่อื่นอาจจะเห็นไปแล้วแหละ แต่ผมเนี่ยเพิ่งเห็นบอร์ดซีรีส์นี้นะครับ มี heatsink ลักษณะแบบนี้เพิ่งเข้ามาที่ร้านเรานะครับ โอเค เดี๋ยวมาวิเคราะห์ทีละจุดกันไปเลยนะครับ จุดเนี้ย ก็จะเป็นในส่วนของ converter รับพลังงานรับไฟจาก Battery เข้ามาผ่านอุปกรณ์ MOSFET นี่จะเห็นได้ว่ามันเรียงกันอยู่เป็นแถวเลยฝั่งนี้สี่ฝั่งนู้นอีกสี่นะครับ รวมเป็นแปดจุดนะครับ แล้วก็ capa เรียงอยู่อีกเป็นตับเลยนี่นะครับ ก็ใช้ MOSFET ตัวใหญ่หรืออาจจะเป็น ไอ จี บี ที ต้องดูเบอร์อีกทีนึงนะครับ จากนั้นออกจาก MOSFET ไอ จี บี ที ตรงนี้ก็เข้าสู่หม้อแปลงนะครับ ซึ่งหม้อแปลง converter เนี่ยจะใช้เป็นลักษณะหม้อแปลงความถี่สูงอีกลักษณะหนึ่งนะครับ เราจะเห็นหม้อแปลงลักษณะลักษณะนี้ได้กับเครื่องที่รุ่นที่เป็นค่อนข้างเกรดสูงๆขึ้นไปนะครับ ก็อยู่ถ้าเป็นวงการเครื่องเสียงหม้อแปลงลักษณะแบบนี้ก็จะเป็นหม้อแปลง switching อยู่ในเครื่องเสียงตระกูล เกรดดีๆ เกรด top ๆขึ้นไปนะครับ จะใช้หม้อแปลงลักษณะนี้นะ เพราะว่าเท่าที่หาข้อมูลมาหม้อแปลงลักษณะนี้ค่อนข้างมีคุณภาพสูงทำกำลังวัตต์ได้สูงนะครับ ในขนาดที่ไม่ใหญ่มากนัก ซึ่งตัวนี้ เท่าที่ดูขนาดแล้วนะครับทำกำลังวัตต์ได้สบายๆนะ ห้ากิโลวัตต์ หกกิโลวัตต์นะครับ อ่าต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของฝั่งนี้ ผมเดาว่าน่าจะเป็นในส่วนของ ไอ จี บี ที ที่ทำหน้าที่ rectify ไฟที่ออกจากหม้อแปลงก็เข้า ไอ จี บี ที แล้วก็ออกมาเป็นไฟ ดี ซี เข้ามาเลี้ยงอ่าเข้ามาไว้ที่ capa จุดนี้ ซึ่งเป็น capa ห้าร้อยห้าสิบ โวลต์อ่าเพิ่งเคยได้ยินนะครับ ปกติเราจะเห็นเครื่องไฮบริดเนี่ยใส่ capa สเปค ห้าร้อย โวลต์มาก็ถือว่าสูงแล้ว แต่ตัวนี้ใส่สเปค ห้าร้อยห้าสิบ โวลต์มานะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ไมโครฟาราด สี่ ตัว ห้าร้อยห้าสิบ โวลต์ เพราะฉะนั้นแล้วที่เขาระบุสเปคไว้ว่ารับ พี วี อ่า วี โอ ซี ได้ถึง ห้าร้อย โวลต์เนี่ย เราก็ใส่ ห้าร้อย โวลต์ไปได้เลยเต็มๆ โดยที่ไม่ต้องห่วงว่า capa จะระเบิดนะครับ เมื่อก่อนเราอ่าถ้าเขาระบุมา ห้าร้อย โวลต์อย่างเงี้ย ผมจะแนะนำให้ใส่ไม่เกิน สี่ร้อยห้าสิบ เพราะว่าด้านใน capa มันจะเป็น capa ห้าร้อย โวลต์ ถ้าเราใส่ ห้าร้อย โวลต์พอดีมาเลยเนี่ย capa ก็อาจจะบวมได้ อาจจะระเบิดได้นะครับ แต่รุ่นนี้ใส่ capa ห้าร้อยห้าสิบ โวลต์มา เพราะฉะนั้นแล้วถ้า พี วี เกิน สี่ร้อยแปดสิบ เกิน ห้าร้อย โวลต์มานิดหน่อยอย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องกลัวว่า capa จะระเบิดแล้วนะครับนะ ส่วนต่อมาฝั่งนี้เป็น ไอ จี บี ที นะครับ ก็เดาว่าเป็น ไอ จี บี ที ฝั่ง เอ ซี Output จุดนี้แหละนะครับ ต่อมาจุดนี้เป็นฝั่ง Boost เอ็ม พี พี ที มีแกน Boost อยู่ สอง ตัว พร้อมชุด ไอ จี บี ที อยู่ สอง ชุดแบบนี้นะครับ ไอ จี บี ที ตัว อ่า มอด อ่า ไดโอดอีกตัวนะครับ คู่กันอยู่ สอง ชุดแบบนี้ ก็ อ่า ค่อนข้างชัวร์แล้วแหละว่าเป็นระบบ เอ็ม พี พี ที คู่ เพราะว่ามีแกน สอง ชุด ชุด ไอ จี บี ที อีก สอง ชุดก็ชัดเจนนะครับ ในส่วนของบอร์ด control เดาว่าอยู่ด้านล่างใต้เมนบอร์ดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมก็จะไม่ได้รื้อให้ดูบอร์ด control ด้านล่างนะ อ่า มันจะไม่มีบอร์ด control ตั้งมาเหมือนเครื่องรุ่นอื่นๆที่เรารู้จักกันแล้ว เขาน่าจะยึดติดแผ่นเมนบอร์ดเลยนะครับ ก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับ ข้อดีก็คือมันจะเป็นบอร์ดชิ้นเดียวก็แปะยึดเข้าได้เลย แล้วก็ทนทานนะครับ ถ้าเป็นบอร์ดเสียบก็อาจจะมีโอกาสโยก อ่า คอนได้ แต่ถ้ายึดมาแบบนี้ข้อเสียก็คือว่าถ้าเกิดว่าจุดใดจุดหนึ่งเสียก็อาจจะซ่อมยาก อ่า พอสมควรนะครับ แต่ก็ อ่า อะไหล่บางจุดก็เป็นอะไหล่พื้นฐานทั่วไป ไอ จี บี ที MOSFET ที่เราสามารถหาได้ไม่ยากมากนัก แต่อะไหล่เกรดพิเศษอย่างอื่นก็อย่างเช่น หม้อแปลงพวกนี้น่าจะเป็นหม้อแปลงเกรดไดนะครับ หม้อแปลงลักษณะนี้เรายังไม่เคยเห็นนะครับ เดี๋ยวก็จะ recommend กับโรงงานอีกทีนึง กับ ตัวแทนจำหน่ายกับศูนย์จำหน่ายอีกทีนึงว่าให้เขา spare อะไหล่พวกนี้ไว้ด้วยนะครับ ในกรณีที่เครื่องเสียมีปัญหามาเราก็จะได้ซ่อมได้ด้วย ช่างก็ได้ ก็จะได้ซ่อมได้ด้วยนะครับ โอเค ในส่วนของภายในก็จะมีประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาต่อกันในส่วนของการทดสอบใช้งานจริงนะครับ หลังจากที่ผมได้ทดสอบใช้งานจริงมาวันนี้เพิ่งทดสอบวันแรกนะครับ ก็ยังไม่เต็มวัน แต่ก็คือทดสอบใช้แบบเต็มโหลดเลยนะครับ โหลดทั้งบ้านเลยก็มีที่ทำงานด้วยนะครับ โหลดก็วิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่ประมาณพันวัตต์บ้างนะครับ สองพัน สามพัน วัตต์ตามแต่เราใช้งานนะครับ ก็ตัวเครื่องก็รันได้ปกติไม่ได้เจอปัญหาอะไรนะครับรูปร่าง interface ด้านในนะครับ ก็เหมือนหน้าตาที่เราคุ้นเคยนะครับ ตรงนี้โหลดตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ กิโลวัตต์ หรือว่า หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์นะครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ เกือบเกือบจะบ่ายสี่โมงเย็นนะครับ เพราะฉะนั้นฝั่งแผงก็จะ เข้ามาช่วยน้อยหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่ง พี วี กันนะครับ ฝั่ง พี วี เนี่ยตอนนี้ช่วยอยู่ประมาณ ศูนย์จุดหก กิโลวัตต์ หรือว่าประมาณ หกร้อย วัตต์นะครับ ก็แสงจะหมดแล้วแหละนะครับโอเค โดยการใช้งานตัวนี้นะครับ ผมตั้งให้ตัวอินเวอร์เตอร์เนี่ยสื่อสารกับตัวแบตเตอรี่ด้วยนะครับ ก็คือตั้งเป็นลิเธียมนั่นเองนะครับ แล้วก็ต่อสาย แคน ตรงนี้ นี่เห็นไหมสาย แคน แล้วก็ มาเสียบเข้าช่อง บี เอ็ม เอส ตรงนี้นะครับ ทีนี้การต่อให้อินเวอร์เตอร์กับแบตเตอรี่สื่อสารกันได้แบบนี้จะค่อนข้างทำให้ระบบค่อนข้างเสถียรนะครับ จะไม่เจอปัญหาเลยว่าชาร์จเกิน บี เอ็ม เอส ตัดนะครับ ใช้จนแบตหมดเกลี้ยงอะไรอย่างนี้จะไม่เจอเลยนะครับ เพราะว่า บี เอ็ม เอส ของแบตเตอรี่กับตัวอินเวอร์เตอร์เขาสื่อสารคุยกันอยู่นั่นเองนะครับนี่นะ โอเคประมาณนี้นะครับ แล้วก็ค่าเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ค่า เอส โอ ซี ต่างๆ ก็ค่อนข้างที่จะแม่นยำค่อนข้างที่จะตรง ถ้ามันสื่อสารกันได้นะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่ตัวนี้ก็เป็นของ SOLARENERGY เหมือนกัน ตัวนี้ผมได้ทำการรีวิวไว้แล้วนะครับ ใครสนใจตัวแบตเตอรี่ก็ลองเข้าไปดูในคลิปเก่าผมได้นะครับ ราคาก็กำลังดีเลย สองหมื่น ไปปลายๆ สามหมื่น นิดๆประมาณนี้นะครับ ในส่วนของเมนูตั้งค่าต่างๆ ผมคงยังไม่ได้เซตเครื่องให้ดู เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับ อีกอย่างที่ทดสอบใช้ก็คือตัวแอปพลิเคชันนะครับสำหรับแอปพลิเคชันเนี่ยสามารถเข้าดาวน์โหลดได้ทุกระบบของมือถือนะครับ Android iOS ก็เข้าดาวน์โหลดได้เลยนะครับ เขาจะมี คิว อาร์ Code นะครับ ให้เราสแกนดาวน์โหลดแอปพลิเคชันอยู่ตรงนี้นี่ นะครับนี่นะ Google Play นะครับ Android แล้วก็ iOS นะครับ ก็คือใช้ได้ทุกระบบแล้วค่อนข้างใช้งานง่ายนะครับ แอปพลิเคชันใช้งานง่ายมาก แล้วแถมยังนะครับ ตัวเครื่องมี Wi-Fi built-in มาให้เรานะครับ นี่มีเสาแถม Wi-Fi มาให้แบบนี้เลย เราไม่ต้องต่ออุปกรณ์เพิ่มเติมภายนอกนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับเป็นทางเลือกในการใช้งานสำหรับคนที่ต้องการอินเวอร์เตอร์นะครับในเกรดราคากลางๆนะครับ ไม่แพงมากจัดอยู่ในเกรดกลาง ไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องแบบหรูหราหมาเห่า สี่ห้าหมื่นอะไรมากมาย ก็ตัวเนี้ยนะครับค่อนข้างตอบโจทย์สำหรับบ้านเรือนทั่วไป แอร์ สองถึงสาม ตัวประมาณนี้นะครับ ในส่วนของราคาตัวนี้ผมแจ้งไว้แล้วก่อนหน้า เดี๋ยวจะแจ้งอีกก็ได้นะครับ ในส่วนของราคาเต็มจะอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับสำหรับราคาปลีกทั่วไป แต่สำหรับใครที่บอกว่ามาจากช่องช่างแล็กนะครับ จะได้ราคาพิเศษที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ จำกัด สิบ ท่านเท่านั้นนะครับ หากใครดูคลิปนี้แล้วสนใจอินเวอร์เตอร์ตัวนี้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ของทางผู้จัดจำหน่ายไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถทักทายเข้าไปซื้อได้เลยนะครับสำหรับคลิปรีวิว hybrid Inverter ของ SOLARENERGY ตัวนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ